ประวัติศาสตร์การปักปันเขตแดนไทยกัมพูชา ประวัติศาสตร์การปักปันและการกำหนดเขตแดนไทยกัมพูชา เส้นเขตแดนระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชา มีความยาวตลอดแนวประมาณ 798 กิโลเมตร โดยสามารถแบ่งลักษณะของแนวเขตแดนออกได้เป็น 3 ประเภท ได้แก่ แนวเขตที่อิงตามสันปันน้ำยาวประมาณ 524 กิโลเมตร แนวเขตที่อิงตามลำน้ำยาวประมาณ 216 กิโลเมตร แนวเขตที่เป็นเส้นตรงระหว่างหลักเขตแดนยาวประมาณ 58 กิโลเมตร แนวเขตแดนนี้มีที่มาจากการตกลงกันระหว่างสยามและฝรั่งเศสในอดีต โดยมีการจัดทำหลักฐานสำคัญทางกฎหมาย ได้แก่ อนุสัญญาวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ค.ศ. 1904 สนธิสัญญาวันที่ 23 มีนาคม ค.ศ. 1907 แผนที่คณะกรรมการปักปันเขตแดนมาตราส่วน 1 200,000 รวม 7 ระวาง บันทึกวาจาการปักหลักเขตแดนและแผนผังแสดงตำแหน่งหลักเขตแดน กระบวนการปักปันเขตแดน จากอดีตสู่ความผูกพันทางกฎหมาย การปักปันเขตแดนระหว่างสยามกับฝรั่งเศสแบ่งออกเป็นสองห้วงเวลาสำคัญ คือ ห้วงแรก อนุสัญญา 1904 หลังการลงนามอนุสัญญาในปีค.ศ. 1904 มีการตั้งคณะกรรมการปักปันเขตแดนชุดแรก ฝ่ายสยามมีพลตรีหม่อมชาติเดชอุดมเป็นประธาน ฝ่ายฝรั่งเศสมีพันโทเบอร์นาร์ดเป็นประธาน โดยได้จัดทำแผนที่แนวเขตแดน 5 ระวาง มาตราส่วน 1 200,000 แต่ยังไม่มีการปักหลักเขตแดนในพื้นที่จริง ขณะนั้นเมืองพระตะบองเสียมราชและศรีโสภณยังอยู่ในอาณาเขตของสยาม ห้วงที่สองสนธิสัญญา 1907 ในปีค.ศ. 1907 สยามและฝรั่งเศสทำข้อตกลงแลกเปลี่ยนดินแดน ดังนี้ สยามยกพระตะบองเสียมราชและศรีโสภณให้ฝรั่งเศส ฝรั่งเศสยกด่านซ้ายตราดและเกาะต่างๆใต้แหลมสิงห์ถึงเกาะกูดให้สยาม ในห้วงนี้มีการตั้งคณะกรรมการชุดใหม่ ฝ่ายสยามมีพระองค์เจ้าเรศเป็นประธาน ฝ่ายฝรั่งเศสมีพันตรีมองแกเป็นประธาน คณะกรรมการได้จัดทำแผนที่เพิ่มอีก 5 ระวางโดยยกเลิกแผนที่เดิม 3 ระวาง เฉพาะในพื้นที่แลกเปลี่ยนดินแดน รวมแล้วคงเหลือแผนที่ที่ใช้เป็นหลักฐานถึงปัจจุบันจำนวน 7 ระวาง การปักหลักเขตแดนในพื้นที่จริง ช่วงปีค.ศ. 1908 1909 ได้เริ่มปักหลักเขตแดนจริงในภูมิประเทศ โดยใช้ต้นไม้หรือเสาไม้ ต่อมาในปีค.ศ. 1919 1920 จึงเปลี่ยนเป็นหลักคอนกรีต ลักษณะของหลักเขตแดน จุดเริ่มต้นที่ หลักเขตแดนที่ 1 บริเวณอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ จุดสิ้นสุดที่ หลักเขตแดนที่ 73 อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด รวมทั้งหมด 74 หลักโดยจัดวางตามลักษณะภูมิประเทศ ได้แก่ ตามสันปันน้ำ 34 หลัก ตามแนวลำน้ำ 19 หลัก เป็นเส้นตรงระหว่างหลักต่อหลัก 21 หลัก หมายเหตุ พื้นที่จังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานีไม่มีการปักหลักเขตเนื่องจากอยู่ในขอบเขตการปักปันชุดแรกที่ได้ดำเนินการแล้วโดยใช้แนวสันปันน้ำเป็นเส้นแบ่งเขตแดน ความจำเป็นในการสำรวจใหม่ ในปัจจุบันหลักเขตแดนเดิมบางส่วนสูญหายถูกทำลายหรือถูกเคลื่อนย้ายอีกทั้งตั้งอยู่ห่างกันมากทำให้บางพื้นที่ไม่มีความชัดเจน เพื่อแก้ปัญหานี้ไทยและกัมพูชาจึงได้ร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจ MOU เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2543 คศ 2000 เพื่อดำเนินการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนตลอดแนวให้ชัดเจน โดยอิงตามหลักฐานทางกฎหมายดั้งเดิม ขอขอบคุณข้อมูลจาก กรมแผนที่หาร